สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับ วันนี้ช่องจาออโต้แลมนะครับ ก็จะมานำเสนอเกี่ยวกับการใช้งานนะครับ Relay นะครับ เพื่อนำไปประยุกต์ใช้งานนะครับ หลายๆด้าน โดยเฉพาะงานทางด้านยานยนต์นะครับ ครับ Relay คืออะไรครับ Relay เปรียบไปแล้วก็เหมือนกับสวิตช์ตัวหนึ่ง ที่ทำงานแบบอัตโนมัตินะโอเคผมจะยกตัวอย่างคร่าวๆให้ฟังนะครับในกรณีนี้เช่นครับมีคนอยู่2คนนาย A เป็นคนตัวเล็กก็สามารถที่จะยกของชิ้นเล็กได้นะครับโดยตัวเขาเอง B เป็นคนที่ตัวใหญ่กว่า ก็สามารถที่จะยกของ ใหญ่ชิ้นใหญ่และหนักกว่าได้ ครับอันนี้เป็นเรื่องปกตินะครับ แต่ครั้นแล้ว นาย A วันหนึ่งอยากจะยกของชิ้นใหญ่จะทำยังไงครับใหญ่ขนาดนี้เขาจะยกได้ไหมฮะ ก็คงจะยกไม่ได้นะครับสมมติว่าต้องการยกจริงๆก็อาจจะยกได้แต่อาจจะพังนะครับร่างกายพังขี้แตกได้ก่อนนะครับอันนี้คือหลักการคร่าวๆนะครับ เพราะฉะนั้น ก็จะมีเส้นบางๆอยู่ตรงนี้นะครับ วิศวกรรมทางด้านไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยเขาก็มีความฉลาดนะครับก็คิดค้นขึ้นมานะครับคนตัวเล็กยกของชิ้นเล็กก็เหมือนกับ สวิตช์ไฟ ตัวเล็กๆนะครับ ใช้เปิดปิด หลอดไฟเล็กๆชิ้นส่วนไฟฟ้าเล็กๆที่กินกำลังไฟน้อยๆนะครับ ก็สามารถใช้สวิตช์ตัวเล็กๆเปิดปิดได้ในกรณีที่เครื่องใช้ไฟฟ้าเป็นชิ้นใหญ่ว่าต้องการกำลังไฟฟ้าสูงๆนะครับเช่น ไฟหน้าแตรลมไฟสปอตไลท์หลายๆดวง หรือแม้แต่ไฟ LED เองนะครับที่ต้องการเปิดพร้อมๆกันเช่นรถที่ติดไฟสปอตไลท์หลายๆดวงเปิดส่องในที่มืดนะครับก็จะต้องใช้สวิตช์ไฟ ที่ตัวใหญ่ๆนะครับเพราะว่ามันกินกำลังไฟมาก นะครับสมมติว่าไอ้เจ้าสวิตช์ตัวเล็กนี่ครับสมมติว่าเปรียบเหมือนกับคนตัวเล็กนะครับ สวิตช์ตัวใหญ่เปรียบเหมือนคนตัวใหญ่ คราวนี้คนตัวเล็กอยากจะยกของชิ้นใหญ่จะทำยังไงในเมื่อไม่สามารถยกเองได้อันนี้คนตัวเล็กเนี่ยนะครับก็จะต้อง ไปบอกคนตัวใหญ่เฮ้ย แกช่วยยกของให้ฉันหน่อย นะครับคนตัวใหญ่ก็จะยกของขึ้นมา ให้คนตัวเล็กได้ อันนี้เป็นเพื่อนกันนะครับ การประยุกต์ใช้งานทางด้านไฟฟ้าวิศวกรนะครับก็เลยคิดค้นอุปกรณ์ตัวหนึ่งขึ้นมาเรียกว่า Relay นะครับ Relay ทำงานยังไงครับคือการทำงานของมันก็คือใช้สวิตช์ตัวเล็กนะครับ ไปควบคุมสวิตช์ตัวใหญ่เพื่อให้รองรับการทำงานที่มากขึ้นนะครับ โอเคเราจะไป step ต่อไปแล้วนะครับ Relay มีกี่ชนิดนะครับคร่าวๆนะครับ Relay นะครับ หน้าตาของมันเป็นแบบนี้ มี5ขา4ขา แล้วแต่ชนิด Relay นะครับ แล้วก็จะมีนี่ครับตัวเสียบเบ้าเสียบนั่นก็เรียกว่าซ็อกเก็ตนะครับเสียบ Relay แล้วก็มีสายไฟไปต่อนะครับตามจุดต่างๆที่เราต้องการใช้งานโดยหลักๆแล้ว Relay ก็มีอยู่2ชนิดเป็น Relay แบบปกติเปิดหรือเรียกว่า NO นะครับ N O อันนี้คือปกติเปิดคือ normal open นะครับก็คือมีสวิตช์เปิดครับ อีกตัวนึงก็คือเป็นแบบ NC นะครับ NC ก็คือ normal close นะครับคือปกติปิดครับ เป็นแบบปกติเปิดหมายความว่า ในกรณีที่ Relay ยังไม่ทำงานสวิตช์ตัวนี้นะครับ จะเปิดทิ้งไว้ นะครับแต่พอ Relay ทำงานปุ๊บเจ้าสวิตช์ตัวนี้นะครับ ก็จะวิ่งมาแปะ มาติดตรงนี้นะครับ ทำให้ไฟฟ้าสามารถเดินจาก ขั้วหนึ่ง ผ่านสวิตช์ออกไปใช้งานอีกขั้วหนึ่งได้ นะครับ โอเคส่วนอีกแบบหนึ่งเป็น Relay แบบปกติปิดก็คือปกติมันปิดอยู่นะครับ หมายความว่า วงจรมันปิดนะครับ มันคนละตัวกันเรื่องการปิดไฟนะฮะ ปกติหมายความว่ามันปิดเชื่อมต่อถึงกันก็แสดงว่า ตรงนี้เวลามีไฟฟ้าเข้ามานะครับสมมตินี่ครับเป็นไฟขั้วบวกนะครับเข้ามาที่สายเส้นนี้ เข้าที่สวิตช์แล้วออกตรงนี้ ในขณะที่ Relay ไม่ทำงาน ไฟฟ้าสามารถเดินผ่านสวิตช์ในตัว Relay ออกไปใช้งานได้แต่เมื่อ Relay ทำงาน นะครับ เจ้าสวิตช์ตัวนี้ก็จะเปิดขึ้นมา เป็นแบบนี้ ทำให้ตัดกับการทำงานของกระแสไฟฟ้าที่จะไปใช้งานณจุดนี้นะครับ โอเคก็สำหรับ ท่านที่มีความรู้ทางด้านไฟฟ้าก็ คงจะพอเข้าใจเลยแต่ว่าท่านที่ ส่วนใหญ่นะครับผมว่าที่ไม่ได้ เรียนทางด้านไฟฟ้ามาโดยตรงนะครับ ก็ต้องค่อยๆทำความเข้าใจไปนะครับมันเป็นเรื่องที่ ไม่ยากครับเพียงแต่เป็นเรื่องที่เราไม่คุ้นเคยเท่านั้นเอง พอเราคุ้นเคยกับมันมาทุกอย่างแล้วครับมันก็จะค่อยๆชัดเจนขึ้น โอเคนะครับ ต่อไปการทำงานของมันเป็นยังไงนะครับก็คือ ใช้ เนี่ยครับกำลังไฟน้อยๆนะครับตัวนี้นะฮะ ต่อไฟลบกับไฟบวกเข้าไปปุ๊บ เพื่อที่จะ ผ่านเข้าไปนะครับในนี้จะมีขดลวดอยู่นะครับ พอขดลวดเนี่ยมีกระแสไฟฟ้าเข้ามานะครับมันจะทำให้เกิด สนามแม่เหล็ก นี่ภาษาไฟฟ้านะครับแต่ในภาษาชาวบ้านทั่วไปก็คือว่า พอมีกระแสไฟฟ้าไหลเข้าไปผ่านขดลวดจะทำให้ตัวของมันเองกลายเป็นแม่เหล็กพอกลายเป็นแม่เหล็กปุ๊บมันก็จะสามารถที่จะดูดสวิตช์ออกมา หรือผลักสวิตช์ออกไปอยู่ที่วงจรของแต่ละ Relay นะฮะที่เขาออกแบบไว้ ว่าจะให้การทำงานของมันเป็นแบบไหนนะครับ อย่าง Relay แบบตัวนี้เป็นคือแบบปกติเปิด พอมีไฟฟ้านะครับไหลเข้าไปที่ขดลวด มันก็จะผลักสวิตช์เข้าไปติด อุปกรณ์นะครับก็จะทำให้มีไฟฟ้าไหลจากขั้วนี้ โดยส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นขั้ว30นะครับ มีไฟฟ้าไหลจากขั้วนี้ ผ่านสวิตช์ ออกไปใช้งานณขั้วตรงนี้ ได้นะครับ ส่วน Relay แบบปกติปิด นะครับ ก็จะทำงานคล้ายๆกัน การทำงานของมันก็คือ เราก็จะต่อไฟเข้าไปตรงจุดนี้นะครับ เพื่อที่ให้ผ่านขดลวด แล้วก็จะขดลวดเนี่ยครับก็จะทำตัวเป็นแม่เหล็ก ดูดสวิตช์ออกมาทำให้ Relay ชนิดนี้ที่ปกติมีไฟผ่านได้นะครับ ก็สวิตช์ก็จะโดน ขดลวดซึ่งเป็นแม่เหล็กแล้ว ดูดสวิตช์ออกมาทำให้ ตัดวงจรสวิตช์ นะครับ ไฟก็จะไหลจาก จุดนี้ แล้วก็จะผ่านสวิตช์ไม่ได้เพราะสวิตช์มันเปิดแล้วโอเค ทีนี้ Relay มีหลาย ๆ แบบนะครับ อีกแบบหนึ่งก็คือ นะฮะจะเห็นว่า Relay บางทีมี 5 ขานะครับ อย่างพวกนี้ นะครับจะมี 5 ขา ครับแต่ Relay ที่แบบ 5 ขาเนี่ย เรามองอย่างนี้เหมือนกัน นะครับอันนี้ผมยกตัวอย่างให้ดูนะครับ แต่ในการใช้งานเนี่ยเจ้า Relay 2ตัวนี้วงจรข้างในไม่เหมือนกันนะครับ ใช้งานคนละแบบ คนละด้านกันเลยโอเคเจ้า Relay ตัวนี้นะครับเป็นแบบ 5 ขา
ขั้ว 8586 คือขั้วไฟเลี้ยงนะครับ ซึ่งต่อเข้าขดลวดเพื่อที่จะทำการสั่งการ Relay นะครับให้ทำงาน ขั้ว 30 คือขั้วไฟเข้านะครับ ขั้ว 87A คือขั้วไฟออกนะครับ ขั้ว 87 คือขั้วไฟออกอีกขั้วหนึ่งนะครับ Relay ตัวนี้ทำงานเหมือนเป็น Relay ปกติปิดที่ขั้ว 87A และปกติเปิดที่ขั้ว 87 นะครับทำงาน 2 in 1
ในวงจรภายในเนี่ยนะครับ มันก็จะมีก็คือจุดไฟเข้านะครับ ไฟบวกหรือลบ ตรงนี้สลับกันได้นะครับ เข้าไปเพื่อที่จะทำให้เกิดแม่เหล็กตรงนี้ Relay จะทำงานเนี่ยส่วนไฟที่จะไปสั่งงานตรงนี้มันก็จะมี หลาย ๆ แบบนะครับ อยู่ที่รุ่นของ Relay นะครับ ว่าออกแบบมาให้ใช้กับไฟแบบไหน เช่น อาจจะออกแบบมาใช้กับไฟ 6 โวลต์ก็ได้ 12 โวลต์ก็ได้ หรือ 24 โวลต์ก็ได้ถ้าใช้ในรถบรรทุกนะครับ ก็คือว่ามันต้องมีไฟเข้าไปใน ขดลวดเนี่ยตามสเปคของมันนะครับ เช่นว่า เป็นสเปค 6 โวลต์ก็ต้องมีไฟเข้าไปตรงขดลวดเนี่ย ไม่ต่ำกว่า 6 โวลต์เจ้า Relay ถึงจะทำงาน ถ้าใส่ไฟเกินเข้าไป Relay ก็ทำงานเหมือนกัน แต่ว่าขดลวดจะทนไม่ได้ก็อาจจะเสียนะครับ ถ้า Relay ตรงนี้เป็นสเปค 12 โวลต์ ก็ต้องมีไฟ ที่เข้าไปเลี้ยงเจ้าขดลวดตัวนี้ไม่ต่ำกว่า 12 โวลต์ Relay ถึงจะทำงาน ตามลำดับ ขั้นออกไปอยู่ที่การออกแบบ Relay ว่าจะให้ใช้กับ อุปกรณ์ตัวไหนรถแบบไหนนะครับโอเคต่อมาครับ Relay ตัวนี้มี 5 ขานะครับ จะสังเกตว่า ในส่วนของขดลวดเนี่ยขาทุกตัว นี่ครับจะเหมือนกันคือเป็นแค่ นำไฟฟ้าเนี่ยครับเข้าไปนะครับ เพื่อที่จะสั่งงานให้เกิดแม่เหล็กขึ้นมา แต่วงจรภายในเนี่ยก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เขาออกแบบไว้ อย่างเจ้า Relay ตัวนี้มี 5 ขา ก็จะมีตัวนี้ครับไฟเข้า ตัวนี้คือไฟเข้านะครับ ตัวไฟเข้าก็คือจะมีไฟ ไหลออกมาที่ขานี้รอไว้นะครับ รออยู่ตรงนี้ แล้ว เวลายังไม่มีไฟ
เข้าไปในขดลวดหรือ Relay ยังไม่ทำงาน ไฟที่ต่อเข้ามารอตรงนี้นะครับ ก็จะไหล ออกไปทางนี้ได้ โดยอัตโนมัติเลย นะครับ การทำงานของเจ้า Relay ตัวนี้นะครับ เช่น ต้องการให้ไฟนะครับ พอ Relay ทำงานสวิตช์ก็จะโดนสับมาทางนี้ เพื่อที่จะให้กระแสไฟฟ้าไหลจากแหล่งจ่ายไฟ มาเข้าขั้วนี้และไปออกตรงอุปกรณ์ ที่ต่อเชื่อมกับสายไฟเส้นนี้ ส่วนสวิตช์ที่ต่อกับตัวนี้ก็จะโดนตัดแล้วก็มาต่อกับเชื่อมต่อตัวนี้แทน เช่นว่า ปกติ ไฟ ดวงนี้ติดนะครับ ถ้าเราต่อหลอดไฟนะครับต่อหลอดไฟไว้ ไฟดวงนี้ติด แต่พอ Relay ทำงาน ไฟดวงนี้จะดับ แต่ไฟดวงนี้จะมาติดแทนนะครับ เราจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ ผมจะทดสอบให้ดูการทำงานของ Relay คร่าวๆนะครับ คือขั้วเนี่ยครับอาจจะไม่เหมือนกับทางวงจรซะทีเดียวนะครับ ขั้วไฟเข้านะครับ ก็จะเป็นขั้วนี้นะครับ นี่ครับสองขั้วนี้นะครับ ในตัวของ Relay ก็จะเป็นขั้ว85 กับ 86 นะครับ เป็นขั้วที่ไปเข้าขดลวดนะครับ ขดลวดตัวนี้นะครับ ก็คือ2ขั้วนี้ นะฮะ สองขั้วนี้ เพราะฉะนั้นเวลามีไฟไปต่อกับขดลวดนะครับ ต่อ Relay ต่อขดลวดครับ Relay ก็จะทำงานนะครับ เวลา Relay ทำงานจะมีเสียง อันนี้คือเสียงสวิตช์ใน Relay ทำงานนะครับ นี่ครับขั้ว30 ก็คือสายไฟตัวนี้นะครับ คือตัวไฟเข้านะครับ ตัวนี้จะเป็นขั้ว 87A ก็คือ เป็นขั้วที่ปกติเชื่อมต่อ กับแหล่งจ่ายไฟนะครับ ตอน Relay ไม่ทำงาน ไฟจะออกที่ขั้วนี้ แต่พอ Relay ทำงาน สวิตช์ เปลี่ยนจากตำแหน่ง จุดนี้ย้ายมาที่ จุดนี้ ขั้วนี้ก็จะทำงานแทน นะฮะเดี๋ยวผมจะลองต่อไฟดูนะครับ ครับจากที่อธิบายไว้คร่าวๆนะครับ ตอนนี้ผมได้จำลองวงจรนะครับนะฮะตามรูปนี้นะครับ โดยต่อไฟนะครับ รอไว้นะฮะขณะที่ยังไม่มีแหล่งจ่ายไฟเข้าไปนะครับ ก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ แต่เมื่อเรามีนะครับเราต่อนะครับ ไฟบวก แหล่งจ่ายไฟเข้าไปตรงนี้นะครับ ตอนนี้คือ Relay ยังไม่ทำงาน ปกติ Relay ตัวนี้ยังไม่ทำงานเนี่ย ไฟจาก ขั้วนี้นะครับ ก็จะไหลไปหาขั้ว เนี่ยนะครับขั้วตรงนี้ได้ แล้วก็จะ ทำให้ไฟตรงนี้ติดนะครับเนี่ยนะ ก็คือไฟจะไหลจากแหล่งจ่ายไฟนะครับ เข้าทางขั้ว30 และออกตรงนี้ ทำให้ไฟตรงนี้ติดนะครับ โอเค แต่พอ Relay ทำงานนะครับ โดยเราปล่อย ไฟฟ้านะครับ เข้าไปในขดลวดตรงนี้นะครับ ก็จะทำให้สวิตช์เนี่ยนะครับ มันสับ จากขั้วตรงนี้นะครับ ย้ายมาอยู่ที่ขั้วนี้ ไฟตรงนี้ก็จะทำงานนะครับ โอเค เราจะปล่อยไฟเข้าขดลวดแล้วนะครับ ปล่อยไฟเข้าขดลวดนะครับ ที่จุดนี้นะครับ
ครับนี่ครับ เห็นไหมฮะ ครับ เห็นไม่ชัดนะครับ นี่ครับไฟก็จะ นี่ฮะ ไฟก็จะย้ายจากดวงหนึ่งไปอีกดวงหนึ่งนะครับ นี่นะครับเหมือนกับการเปิดสวิตช์ตรงนี้เป็นสวิตช์ออโต้นั่นเอง นะครับ ตอนนี้ Relay ไม่ทำงาน ไฟดวงนี้ติดนะครับแต่พอ Relay ทำงานนะครับเราจ่ายกระแสไฟฟ้าเข้าไปในขดลวดทำให้เป็นแม่เหล็กดูดสวิตช์ จากฝั่งหนึ่งย้ายมาอีกฝั่งหนึ่งเพื่อเปลี่ยนทิศทางของ แรงดันและกระแสไฟฟ้านะครับจาก ที่ไหลจาก แหล่งจ่ายไฟไปที่ขั้วนี้ไปออกหลอดไฟตรงนี้ ย้ายมาเป็นจากแหล่งจ่ายไฟ นะครับมาเข้าที่ขั้วอีกขั้วหนึ่งแล้วไปออก จ่ายให้กับไฟดวงนี้นะครับ ดูนะครับ นี่ครับ นะฮะอันนี้เราสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้ครับ หลายๆอย่างนะครับ เช่นทำเป็น Relay ไฟติดซ้ายทีขวาทีก็ได้ ติดไฟติดซ้ายทีติดขวาทีติดซ้ายทีติดขวาที หรือพวกที่ทำเป็นเช่นไฟจราจรไฟเขียวไฟแดงไฟเหลือง อย่างนี้เป็นต้นนะครับ โอเคอันนี้พอเข้าใจเนาะ ครับ ส่วน Relay ตัวอื่นๆก็การทำงานคล้ายๆตัวนี้เอง นะครับ ครับโอเค ครับมาถึง Relay ตัวต่อไปนะครับ Relay ทั่วไปเนี่ยแหละครับแต่ว่ามี5ขา จุดที่แตกต่างกันเห็นว่าไอ้ขั้วที่เป็น ตัวจ่ายไฟเนี่ยนะครับมันจะเชื่อมต่อถึงกันเลย ก็คือ มีไฟเข้า1เส้น นะครับมีสวิตช์1ตัวพอ Relay ทำงานปุ๊บ ไฟจากแหล่งจ่ายไฟก็จะผ่าน นะครับ ขั้วนี้นะครับ มาเข้าที่อีกขั้วหนึ่งซึ่งต่อเชื่อมถึงกันอันนี้ใช้สำหรับอะไรครับเช่น ไฟหน้าไฟท้ายให้ติดพร้อมกันเช่นว่าไฟหรี่รอบคันนะครับ ไฟหรี่รอบคัน ไฟหรี่ไปด้านหน้าของตัวรถ ไฟหรี่ไปด้านท้ายของตัวรถให้มันติดพร้อมกันเลย โดยใช้สวิตช์ เนี่ยนะครับ ตัวเดียว นะครับ ตัวนี้ก็คือจะดีกว่า มีสวิตช์ขั้วเดียวนะครับเพราะว่าถ้ามีสวิตช์แค่มีจุดต่อตัวนี้แค่ขั้วเดียวเนี่ยก็อาจจะเกิดความร้อนแล้วก็การต่อ ใช้สายไฟเนี่ยครับต้องมากระจุกอยู่ที่ขั้วไฟขั้วเดียวเนี่ยก็จะ ไม่เหมาะสมนะครับเกิดการชำรุดของ Relay มันคือมันจะไม่ทนนะครับ หรือใช้กับไฟสปอตไลท์ดวงซ้ายดวงขวาดวงเงี้ยครับก็แยกจุดกันออกไปเลย นะครับส่วนการทำงานก็เหมือนกับ Relay ตัวที่ผมได้อธิบายไป
Relay ตัวนี้ขั้ว 85 และขั้ว 86 ก็คือขั้วต่อไฟเพื่อสั่งการให้ Relay ตัวนี้ทำงานขั้ว 30 คือขั้วไฟเข้า ขั้ว 87 มี 2 ขั้วคือขั้วไฟออกที่มีสายไฟต่อถึงกัน ซึ่งจะทำงานพร้อมกันทั้ง 2 ขั้ว เพื่อจ่ายไฟให้กับแหล่งจ่ายไฟที่เราต้องการเช่นหลอดไฟต่างๆเป็นต้น
โอเคก็อันนี้ก็มาถึงการทำงานของเจ้า Relay ตัวนี้บ้างนะครับ เป็น Relay ตัวที่นะครับ มีขดลวดนะครับขั้วขดลวดเหมือนกับ Relay ทั่วไปสำหรับสั่งการทำงานนะครับให้เกิดสนามแม่เหล็กทำให้มีความเป็นแม่เหล็กดูดสวิตช์นะครับ แล้วก็มีขั้วไฟเข้านะครับ1ทางนะครับ นี่ครับ1ทางนะครับเข้าทางนี้ นะครับ แล้วก็ขั้วไฟออกนะครับ2ทางแต่ขั้วไฟออกเนี่ยช็อตถึงกันนะครับ ช็อตถึงกันเวลา Relay ทำงานนะครับสวิตช์ก็จะ ย้ายจากตำแหน่งเปิดตรงนี้นะฮะ มาแตะสวิตช์นะครับทำให้มีกระแสไฟฟ้าไหลจากขั้วแหล่งจ่ายนะครับ ผ่าน ขั้วสวิตช์ออกไปทั้ง2ตัวนะครับ แล้วก็2ตัวนี้เราก็สามารถนำไปใช้งานได้อย่างที่กล่าวไปแล้วนะครับอันนี้เราทดลองต่อให้ดูแล้วนะครับกับ เจ้าไฟ2ดวงเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ผมต่อวงจรไปแล้วนะครับ เวลาเราต้องการ ใช้งานก็คือต่อไฟบวกอันนี้ก็เหมือนกับเราเปิดสวิตช์ตัวเล็กๆตัวหนึ่งนะครับ ที่หน้าปัด ของรถยนต์มอเตอร์ไซค์อะไรพวกนี้นะพอเราเปิดสวิตช์ก็เหมือนกับการแตะไฟต่อไฟเข้าไปนะครับ เห็นไหมครับสำหรับ Relay ตัวนี้ ไฟจะติดพร้อมกัน2ดวงสามารถนำไปใช้กับไฟสปอตไลท์ด้านซ้ายด้านขวา หรือไฟหน้าด้านซ้ายด้านขวา หรืออาจจะเป็นไฟอะไรก็แล้วแต่หรือว่าอุปกรณ์การทำงานอะไรก็แล้วแต่ที่ต้องการให้ มันทำงานพร้อมกัน2ตัว โดย ใช้แหล่งกำเนิด นะครับไฟแหล่งเดียวนะครับ ครับ โอเค อันนี้ก็คือหลักการทำงานของเจ้า Relay ที่มีวงจรข้างในเป็นแบบนี้นะครับ ก็ วันนี้ก็อธิบายเรื่อง Relay คร่าวๆก่อนนะครับ ก็สงสัยตรงไหนเนี่ยก็สามารถสอบถามกันมาได้นะครับ คิดว่าสำหรับท่านที่ มีความรู้เรื่องไฟฟ้า เรื่องอิเล็กทรอนิกส์ คลิปวันนี้ก็คงจะไม่ยากเลย เป็นแค่การทบทวนเท่านั้นเองแต่สำหรับท่านที่ กำลังศึกษาอยู่นะครับเกี่ยวกับระบบทางด้านไฟฟ้าเนี่ยนะครับ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์ มาสอบถามได้นะครับ เราก็ครับยินดีรับฟังนะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นการแบ่งปันความรู้ให้กันนะครับ ครับก็ท้ายนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่สนใจในวิชาเชิงช่างนะครับ ขอให้ประสบความสำเร็จในสัมมาอาชีพทุกท่านนะครับ ถูกใจกดไลค์ Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับผมขอบคุณครับ